สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้นเพื่อที่จะถ่ายทอดผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยตลอดจนสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ พื้นที่ที่อยู่ระหว่างสันเขานั้นเรียกกันว่าลุ่มน้ำนะครับซึ่งก็เปรียบเสมือนแอ่งที่เก็บความชุ่มชื้นไว้ลุ่มน้ำทางตอนบนของประเทศถ้ามีความสมบูรณ์แล้วก็จะทำให้ลุ่มน้ำทางตอนล่างสมบูรณ์ตามไปด้วยครับชมเรื่องราวของการจัดการลุ่มน้ำได้ในช่วงนี้เลยครับ
การที่ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรมลง เป็นเพราะระบบนิเวศมีการเปลี่ยนแปลงไป ถ้ามองในระบบพื้นที่ลุ่มน้ำซึ่งเป็นหน่วยของระบบนิเวศที่ดี ภาพรวมของลุ่มน้ำจะมีทรัพยากรต่างๆมากมาย การจัดการทรัพยากรธรรมชาติจะต้องจัดการลุ่มน้ำ ถ้าเรามองจากมุมสูงจะเห็นที่ดินสูงต่ำ ลาดชัน และมีขอบเขตของสันปันน้ำซึ่งหมายถึงเส้นที่ทำให้น้ำไหลเข้าสู่ภายในหรือภายนอกของลุ่มน้ำ ทรัพยากรแบบลุ่มน้ำจะมีลุ่มน้ำมากมาย มีหลายระบบในลุ่มน้ำ ซึ่งในแต่ละระบบก็จะมีเป้าหมายและแนวทางการพัฒนาในทิศทางของตนเอง แต่ในปัจจุบันไม่เป็นเช่นนั้น ป่าไม้เปลี่ยนแปลงไปมาก ประชากรบุกรุก ป่าไม้จึงถูกกำจัดออกไป
ในขณะที่ตอนนั้นเนี่ย เราเนี่ย ถูกเศรษฐกิจเนี่ย ถูกปัจจัยหลายๆอย่างนะ ทั้งประชากรบุกรุก ประชากรที่ยากจนต้องอาศัยพื้นที่ป่าจริงๆถ้าประชากรที่ยากจนอาศัยพื้นที่ป่าเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ป่าเนี่ย ต้องเสียหายมากมายหรอก แต่เป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนพื้นที่ป่าเนี่ยออกมา เป็นสินค้า ประเทศเราต้องการ เงินตราต่างประเทศเพราะมีความต้องการ สิ่งที่เราไม่สามารถจะผลิตเองได้ เครื่องจักรกลเรื่องเทคโนโลยีต่างๆซึ่งสังคมเราไม่ใช่สังคมอุตสาหกรรม เป็นสังคม เกษตรกรรมซึ่งพึ่งพาทรัพยากร อย่างนั้นเมื่อเราต้องการสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องได้เงินมาเพื่อแลกเปลี่ยนก็คือเอาทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เราต้องการงั้นในเมื่อมนุษย์เนี่ย ต้องการในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยมาก มนุษย์ก็จะทำใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเพื่อเศรษฐกิจ แล้ว ในพื้นที่ที่ ถ้ามนุษย์เนี่ยต้องการใช้พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยสิ่งใดก็ตาม ที่มาแข่งแย่งกับสิ่งที่มนุษย์ต้องการ ก็จะถูกกำจัดไป เช่นป่าไม้มีต้นไม้เยอะแยะมีพืชหลากหลายอะไรต่างๆ ไม่รู้จักใช้ประโยชน์ สิ่งนั้นไม่มีประโยชน์ตัดออกป่าที่ใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเนี่ย ถูกถางถูกเผา ทิ้งไปหมดเพราะไม่รู้คุณค่าปลูกข้าวโพดขึ้นมาทดแทนก็มีให้เห็นหลายๆที่ เนี่ย มันก็คือความหลากหลายความเปลี่ยนแปลง ของทรัพยากรก็ถูกเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าในทรัพยากรของลุ่มน้ำเนี่ยมันมีความหลากหลายมันมีทั้งพื้นที่สูงมันมีทั้งพื้นที่ต่ำ พื้นที่ต่ำเนี่ยจะบอกมาทำวนเกษตรอาจจะ เหตุผลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันน้อย เพราะว่าในพื้นที่ต่ำเนี่ยมันมีศักยภาพในด้านการผลิตสูง งั้นสามารถจะทำการเกษตรแบบ เพื่อเศรษฐกิจแบบเชิงเดี่ยวเนี่ยได้ โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อ ภาพรวมของทรัพยากรในลุ่มน้ำ งั้นในภาพรวมของทรัพยากรที่อยู่บนที่สูงเนี่ย คือสิ่งที่ต้องเป็นวนเกษตร งั้นพอเราเปรียบเทียบ มูลค่าของเศรษฐกิจของวนเกษตรกับมูลค่าของเศรษฐกิจของเกษตร เดี๋ยวบนพื้นที่ราบเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันอย่างลิบลับเลย เพราะว่าวนเกษตร หน่วยหนึ่งเนี่ย ถ้าเราบอกว่าการทำเกษตรที่แบบเศรษฐกิจเนี่ยนะ มันจะให้ผลตอบแทนมากกว่าทำวนเกษตรเนี่ย เป็น10 10 ร้อยเท่ามันก็จะได้ผลกำไรที่มาก ซึ่งในพื้นที่ราบเนี่ยไม่ต้องห่วงในเรื่องของความหลากหลาย แต่ถ้าจะทำสิ่งนี้นะให้เกิดขึ้นบอกว่าสังคมของคุณอย่ามีเศรษฐกิจสิ สังคมคุณเป็นสังคมที่จะต้องป้องกันต้องทำวนเกษตรเพราะสังคมคุณอยู่บนที่สูง คุณจะต้องอนุรักษ์พื้นที่เอาไว้ เพื่อที่ว่า สิ่งที่คุณอนุรักษ์ไว้เนี่ยมันจะไม่ก่อให้มันจะทำให้เกิดความสงบสุข ในสังคมภาพรวมของลุ่มน้ำงั้นคุณต้องทำวนเกษตรนะ แต่ว่าในขณะที่คุณพูดอย่างนั้นเนี่ย คนสังคมเบื้องล่างเนี่ยมีเงินมากมาย มีบ้านอยู่ที่หรูหรามีการศึกษาที่มากมาย ต้องการอะไรก็ได้แต่ว่าในสังคมที่อยู่ข้างบน ถูกให้พึ่งพาตัวเองเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่กันแบบเกื้อกูลกัน งั้นในสังคมข้างล่างกับสังคมข้างบนเนี่ยจะต้องเกื้อกูลกันยังไงสังคมข้างล่างเนี่ยต้องการให้สังคมข้างบนเนี่ยอยู่แบบไหน แล้วก็สังคมข้างบนเนี่ยขาดโอกาสในการที่จะทำเศรษฐกิจได้เนี่ยสังคมข้างล่างจะชดเชยอย่างไร
การทำวนเกษตรจึงเป็นการจัดการลุ่มน้ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะรักษาทุกๆระบบให้มีความมั่นคง เป็นการสร้างป่าให้เกิดความสมบูรณ์ เพื่อทรัพยากรธรรมชาติและทุกๆชีวิตบนโลกนี้จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขสมบูรณ์ตลอดไป
ช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินสนับสนุนโดย บริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัด คุณภาพและเป็นธรรม